อ้อต้องการเสนอนโยบายนะคะที่ดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์เด็กในท้องและเด็กเพิ่งเกิดใหม่นะคะให้ครอบคลุมผู้หญิงทุกกลุ่มคนมากกว่านี้ให้เป็น universal rights for all women รวมถึงสิทธิ์ในการตรวจโรคผู้หญิงต่างๆเช่นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมและภาวะดาวน์ซินโดรมในสตรีมีครรภ์นะคะปัจจุบันเนี่ยเรามีสิทธิ์เหล่านี้มากมายอยู่แล้วแต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยมากมายเหลือเกินอ้อต้องการลดคุณสมบัติตรงนี้แล้วขยายสิทธิ์ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มคนและที่สำคัญที่สุดคืออ้ออยากให้ภาครัฐทบทวนถึงสิทธิสตรีที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี จากคู่สมรสสตรีที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี จากคู่สมรสเนี่ยควรจะได้รับการเยียวยาจากทั้งฝ่ายชายแล้วก็จากภาครัฐในปัจจุบันเนี่ยมีคนมากมายที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี และอายจริงๆนะคะแล้วเขาควรจะได้รับโอกาสทางสังคมเป็นครั้งที่สองและมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าอายเลยค่ะการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะถ้าเรารู้ไวเรารักษาทันแน่นอนค่ะปัจจุบันเนี่ยภาครัฐให้โอกาสทุกท่านนะคะได้ตรวจเชื้อ เอช ไอ วี ฟรีปีถึงปีละสองครั้งนะคะอ้ออยาก encourage ให้ทุกคนดูแลตนเองและครอบครัวค่ะเพื่อสุขภาพของตัวท่านเองและเพื่อลูกหลานต่อไปค่ะ